สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านค่ะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดเด้อพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเด้อพี่น้อง ทุกคนขาคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น รอบเช้า เอาคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดนะคะและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ 23 ก่อนนะคะค่อยมาต่อวันที่ 24 เนาะพี่น้องวันที่ 23 นะคะทุกท่าน ใจให้เด่น 9 และ 8 นะคะวันนี้มาเด่นแยกกับเด่นประจำวันนะพี่น้องแต่ใจไม่ได้จับให้นะคะทุกคน8 8 นะคะพี่น้องใจก็บอกให้ฟังอยู่เมื่อวานนี้ถ้าท่านชอบท่านก็อาจจะได้นะคะทุกคน เด่นมา 8 นะคะ 8 มา 2 เด้งพี่น้อง ตัวเลขหลายตัวบางวันใจก็ไม่ได้จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะพี่น้องมันจับยากกับพี่น้องคะเอาไปรุ่นต่อนะพี่น้อง1 8 8 7 6 นะคะ8 มา 2 เด้งวันนี้เลขเด่นประจำวันมา8 3หลุดพี่น้องค่ะ ไปต่อวันที่ 24 ค่ะวันที่ 24 ใจก็ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ มีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องช่วงเข่าช่วงหลุดช่วงใดเข่าก็ตามช่วงใดหลุดก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะวันนี้ใจได้อยู่ที่เลข 6 และเลข 5 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 6 1 6 8 6 7 6 4 5 นะคะ 5 6 5 8 5 7 59 ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ 5665 นะคะ ชอบคู่ไหนให้ไปกลับด้วยเด้อพี่น้อง คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ใจมาก6886ถ้าพี่น้องมากก็ตามใจได้เด้อค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน ใจจะให้ เลขคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไปด้วยนะคะ ทุกคนบางคู่ก็ได้จับบางคู่ก็ไม่ได้จับเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ ถ้าสมมติว่า FC ชอบคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันจะเหมือนกับหุ้นนะคะ ทุกท่านเช่น เด่นแยก6กับ5เด่นประจำวัน4และ9ก็เป็น6556 6446 6996นะคะ5665 5445 5995 ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ดวงพี่น้องใจกับเป็นได้แค่แนวทางซ้ำนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านโชคๆมันๆสุขสุขคนได้จ้าเด้อ สวัสดีจ้า